สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบในเมียนมาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับในรายการข่าวนี้นะครับผมจะนำข่าวเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นใกล้กับเมืองหลวงล่าเสี้ยวนะครับมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับซึ่งในวันนี้นะครับมีรายงานว่าทางกองกำลังทหารโกกั้ง MNDAA และ กองทัพบ้านไฮนะครับหรือ เอส เอส พี พี เอส เอส เอ นะครับได้ร่วมกันปลุกโจมตีฐานทัพของทหารพม่าหลายแห่งในจังหวัดล่าเสี้ยวทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับก็ซึ่งเป็นเมืองหลวงอันดับสองของรัฐฉานนั่นเองนะครับก็เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับ ทราบว่าการปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อในวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อช่วงเวลาประมาณเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นใกล้กับตัวเมืองล่าเสี้ยวหลายแห่งนะครับเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือด และเกิดการปะทะสู้รบกันในพื้นที่บนถนนใหญ่ล่าเสี้ยวและเส้นหวีใกล้กับสิบสองไมล์นะครับใกล้กับหมู่บ้านมานซานและบ้านน้ำปองนะครับหรือในอำเภอน้ำปองนะครับ เพราะการปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับส่งผลให้ระเบิดไปตกใส่บ้านเรือนของชาวบ้านเสียชีวิตอย่างน้อยเจ็ดรายด้วยกันนะครับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดล่าเสี้ยวกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าการปะทะสู้รบกันนั้นเกิดขึ้นในพื้นที่ทางตะวันออกของจังหวัดสีเปาะนะครับและทางตะวันออกของจังหวัดล่าเสี้ยวนะครับบริเวณใกล้กับตัวเมืองล่าเสี้ยวนะครับคาดว่าทางฝ่ายกองทัพโกกั้ง MNDAA นั้น บุกโจมตีฐานทัพของทหารพม่าที่อยู่รอบนอกของตัวเมืองล่าเสี้ยวนะครับ การปะทะสู้รบกันในครั้งนี้นะครับทราบว่าทางฝ่ายทหาร เอส เอส พี พี ก็มีการเข้าร่วมสงครามด้วยนะครับ เมื่อในช่วงเวลาประมาณตีสี่สามสิบนาทีนั้นเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างหนักนะครับจนถึงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนั้นมีรายงานว่าทางฝ่ายกองทัพโกกั้ง MNDAA สามารถเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าได้อย่างน้อยหนึ่งแห่งนะครับแต่ว่าเป็นฐานทัพในนั้นยังไม่มีการรายงานอย่างชัดเจนนะครับเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันในครั้งนี้วันนี้นะครับทางสื่อข่าวพยายามที่จะติดต่อนะครับลีกาวินซึ่งเป็นโฆษกของกองทัพโกกั้ง MNDAA ก็ยังไม่มีการรับสายนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางฝ่ายทหารพม่าก็อยู่ในพื้นที่ฐานทัพในตัวเมืองล่าเสี้ยวยิงปืนใหญ่ออกนอกตัวเมืองไปอย่างหนัก ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ไม่สามารถหลับนอนได้ทั้งคืนนะครับและในวันนี้นะครับก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดรอบนอกนะครับทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณการปะทะสู้รบกันนั้น หวาดกลัวนะครับกลัวว่าการสู้รบกันนั้นจะยืดเยื้อใช้เวลานานนะครับ จากการปะทะสู้รบกันในครั้งนี้นะครับมีระเบิดไปตกใส่บ้านเรือนของชาวบ้านในตัวเมืองล่าเสี้ยวหนึ่งหลังคาเรือนนะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหกคนนะครับและในอำเภอน้ำปองนะครับก็มีระเบิดไปตกใส่หนึ่งลูกส่งผลให้มีชาวบ้านเสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดในวันนี้เลยนะครับส่วนการปะทะสู้รบกันในจังหวัดจอกเมนะครับก็มีรายงานว่าทางกองทัพตาง ที เอ็น แอล เอ นะครับสามารถยึดได้ตัวเมืองจอกเมเสร็จแล้วนะครับก็เหลือแต่ฐานทัพของทหารพม่า ห้าศูนย์หนึ่ง และ ห้าศูนย์สอง นะครับซึ่งเป็นฐานทัพใหญ่นะครับฐานทัพแห่งนี้นะครับคาดว่าทางกองทัพตะอาง ที เอ็น แอล เอ นะครับอาจจะไม่มีการปลุกโจมตีแต่อย่างใดนะครับแต่แต่ว่าจะตัดกำลังเสริมที่จะมาช่วยทหารพม่ากองทัพนี้นะครับและกดดันให้ทหารพม่ายอมวางอาวุธนะครับเพื่อที่จะไม่ให้กำลังพลของตัวเองนั้นเสียไปเปล่าๆนะครับ นอกจากนี้เมื่อวานนี้นะครับทางกองทัพพม่านะครับได้มีการ ส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดน้ำหนักห้าร้อยปอนด์นะครับมาทิ้งระเบิดใส่โรงแรมวันเลิฟโฮเทลในจังหวัดจอกเมนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากและบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายอย่างน้อย ยี่สิบ หลังคาเรือนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าทางกองทัพทหาร ที เอ็น แอล เอ นะครับไม่ได้มีการปะทะสู้รบกันอย่างหนักแต่ก็ทางฝ่ายทหารพม่านะครับยังคงส่งเครื่องบินรบนะครับมาทิ้งระเบิดใส่และส่งโดรนนะครับทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนทาง พี ดี เอฟ นะครับรายงานว่า ทางกองทัพของตนนั้นสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าอย่างน้อยแปดแห่งนะครับและสามารถจับกุมได้ทหารพม่าอย่างน้อยหกสิบสี่นายด้วยกันนะครับเมื่อในวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทาง พี ดี เอฟ เวงเลอรายงานว่าพวกเขานั้นสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าในจังหวัดมัตตละเขตเวงเลอนะครับอย่างน้อยแปดแห่งด้วยกันนะครับ ซึ่งในปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดภาคสองนั้นทาง พี ดี เอฟ เวงเลอนะครับก็ได้เข้าร่วมเข้าสู้รบด้วยกับกลุ่มพันธมิตรทางภาคเหนือของรัฐชานนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดหนองเขียวจอกแมทางภาคเหนือของรัฐชานและในเมืองกุดนะครับในเขตเวงเลอ ทางฝ่ายกลุ่มปกป้องประชาชนหรือ พี ดี เอฟ นะครับได้ร่วมกันปลุกโจมตีฐานทัพของทหารพม่าซึ่งเป็นฐานทัพป้องกันภัยทางอากาศนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ฐานอินกินใหม่นะครับและฐานทัพเซตอ ฐานทัพบานตะเลตองฐานทัพเยโจตองฐานทัพเนเกียตองฐานทัพซูปะโทฐานทัพเจ้าคโลกและฐานทัพเมนีตองทั้งหมดนี้นะครับทางกลุ่มปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ เขาสามารถยึดได้ทั้งหมดนะครับจากการยึดฐานทัพของทหารพม่าทั้งหมดแปดแห่งนี้ทางกลุ่มปกป้องประชาชนหรือ พี ดี เอฟ สามารถจับกุมได้ทหารพม่าอย่างน้อยหกสิบสี่นายและจับกุมได้ครอบครัวของทหารหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะครับพวกเขายังสามารถยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่าอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากระบอกและกระสุนปืนของทหารพม่าอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานรอบใหม่ในครั้งนี้นะครับ มีนักวิชาการหลายท่านวิเคราะห์ว่าการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นทางตอนเหนือของรัฐฉานนี้ ทางการจีนนะครับ อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ อันนี้จริงหรือเท็จนั้นยังไม่แน่ใจนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ